ขนมดอกจอกมาแล้วค่ะ วันนี้ครัวคุณติ๋มพามาทำขนมดอกจอกนะคะ ทุกคนกรอบอร่อยนะคะ เอาไปทำกินทำขายก็ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ครูคุณติ๋มพาครอบครัวมาทำขนมดอกจอกนะคะ เป็นขนมกินเล่นนะคะ เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะไม่ต้องผสมแป้งเองแล้วค่ะ ต่อไปก็มาต้มพิมพ์นะคะ แป้งนะคะสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ น้ำตาลหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ น้ำปูนใสสองร้อยกรัมนะคะ โหกะทิห้าสิบกรัมนะคะ ไข่ไก่เบอร์สี่สองพวงนะคะ น้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบกรัมนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันพืชนะคะสองช้อนแกงนะคะ งาขาวงาดำใส่ตามชอบค่ะ ต่อไปก็มาตีแป้งกันนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ จะตีน้ำตาลกับไข่ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ตีมใส่รวมกันเลยค่ะ โหกะทิค่ะ น้ำปูนใสนะคะ น้ำมันพืชค่ะ เสร็จแล้วก็มากวนกระชวนกันนะคะ งาขาวงาดำโค่นะคะ ใส่ตามชอบนะคะ ต่อไปก็ไปทอดกันนะคะ เอาพิมพ์ที่เราต้มนะคะ มาชับกับผ้าก่อนจะไปจุ่มแป้งนะคะ ถ้าน้ำมันไม่แห้งมันจะไม่ติดแป้งนะคะ จุ่มเลยเล็กน้อยนะคะ อย่าให้มิดนะคะ เดี๋ยวขนมเราจะไม่หลุดจากพิมพ์ค่ะ เหลืองได้ที่แล้วก็เอาขึ้นนะคะ เอาไปทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทุกคนกรอบอร่อยนะคะ วิธีทำให้หลวกมันบานก็จะทำให้บานแค่ไหนก็ได้นะคะ ตอนแป้งเรายังนิ่มๆนะคะ ใช้มือจับให้มันบานแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งมันยังนิ่มอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ จะเอาบานแค่ไหนก็ไล่หมดเลยนะคะ ไว้สักพักเดี๋ยวมันก็จะกรอบนะคะ หลวกมันก็จะบานแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาชิมรสกันดูนะคะ ติ๋มทำได้เยอะเลยค่ะ รสชาติกรอบมากเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ครูคุณติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ